ครับพี่น้อง กินกุ้งฉลองความสำเร็จไปอีกครึ่งทางครับผมโคกหนองนาครับ พี่น้องรอรับชมผลงานของบ่าววังเด้อครับผมไปเรื่อยครับพี่น้องมา นี่ คลิปนี้ก็บ่ได้มาอวดอ้างเด้อพี่น้องแค่ว่า คนเราถ้ามีความหวังตั้งใจก็ ไปให้ถึงฝันพี่น้องเราจะมีความสุขครับ มาเท่ากันซ้ำนี่แหละพี่น้องเนี่ยครับ กินอยู่กับกินอยู่กับหญ้ารากอยู่กับดินครับนี่พี่น้อง ทำยังไงเนี่ยครับ อืม ร้อนๆจากเตา อืม ตัวได้พี่น้องอืม มันกุ้งมันเฮาเลี้ยงไว้บ่ แล้วคันเฮาขุดเฮ็ดโคกหนองนาแล้วอาจสิเลี้ยงกุ้งพี่น้องลองเบิ่งกุ้งกุลาดำอยู่ทางอั่น อยู่ทางกาฬสินธุ์เนี่ย เมืองน้ำดำเนี่ยครับสะพานอ่าเทพโสดาพี่น้อง ผมไปส่งของก็เห็นเพิ่น อ่า เลี้ยงหลายครับผมพี่น้อง เดี๋ยวบ่าววังคันแม่นเฮ็ดโคกหนองนาแล้วลองเบิ่งครับผมเผื่อมันได้ผลครับ อืม สุดยอดพี่น้องรอรับชมติดตามผลงานของบ่าววังได้เด้อครับ มาตรฐาน